ตอนนี้เรากำลังพารถโมบายไปที่โรงเรียนบ้านสบกอนอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ เด็กๆรอกันอยู่ค่ะ
ที่โรงเรียนบ้านสบกอนนะคะ ก็นำรถเข้าโรงเรียนไม่ได้ <laughs> ก็เลยจอดทางเข้าประตูหน้าโรงเรียน วันนี้มีโรงเรียนมาร่วมกิจกรรมมีโรงเรียนบ้านน้ำชาแล้วก็โรงเรียนบ้านใหม่ค่ะ ส่วนในนี้เด็กๆกำลังอยู่ในห้องนี้นะคะ
โรงเรียนบ้านใหม่ ไปดูกัน
เป็นโรงเรียนบ้านใหม่ค่ะ
วันนี้ท่านผอ.มาเอง สวัสดีค่ะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ สวัสดีค่ะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ โอเค อ่านหนังสือได้เลยนะคะ หนูอ่านอะไรคะ เล่าให้คุณครูฟังหน่อยหนังสือหน้าปกอะไร
หนูเปล่ารังแกน้อง
ฮะ
คุกกี้รัน
ทีละคนหนูอ่านอะไรคะ
หนูเปล่ารังแกน้อง
หนูอ่านนะ ตึงหนืดใช่ไหมของ
ก็อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านใหม่นะคะ มาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านสบกอนนะคะ ก็เลยถือโอกาสมอบหนังสือให้พร้อมกับสมุดนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆมีชั้นไหนบ้างคะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
ป.4 ป.5 ป.6 ครับ
โอเคเยี่ยมมากเลยคุณครูก็ขออนุญาตมอบให้หนูเป็นตัวแทนของเรียนนะคะ รับมอบเลยค่ะ
ปรบมือหน่อยค่ะ เราทำยังไงอีกไหม
จดบันทึกนะคะ จดบันทึก เล่มเป็นเล่ม
ไหน ขอดูเล่มเล็กหน่อยสิลูก
เล่มเล็กไว้จดบันทึก
ไหนโชว์หน่อย ไหนครูไม่เห็น โอเคค่ะ จดบันทึกเนาะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับที่ทางห้องสมุดเคลื่อนที่ของรถโมบายของสพนาเขต 2ได้มาจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านการอ่านให้กับนักเรียนโรงเรียนประสบกรของเรานะครับ ซึ่งกิจกรรมวันนี้เรามีประกอบด้วยทั้งหมด 5 ฐานนะครับ แล้วก็ทางโรงเรียนได้จัด ฐานการเรียนรู้ให้กับนักเรียนเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นฐานเพิ่มการเรียนรู้ในเรื่องทักษะภาษาอังกฤษภาษาจีนนะครับ รวมถึงการส่งเสริมการใช้ห้องสมุด และ เวทีคนเก่งนะครับ นักเรียนก็ได้รับประสบการณ์ และก็ได้รับความรู้จาก กิจกรรมในวันนี้ร่วมกับรถโมบายซึ่งเป็นกิจกรรมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี นะครับทำให้ การใช้ประโยชน์ต่อสถานศึกษารวมถึงเป็นการส่งเสริม ในเรื่องของการอ่านให้กับนักเรียนเป็นอย่างยิ่งครับ
นะ
สิครูไม่ทำดูเลยจริงหรือเปล่า
ฐานเวทีคนเก่งค่ะ
ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
มีงานเต็มที่ไหมเมื่อกี้
กิจกรรมเกี่ยวกับ การร้องเพลงและการแสดงออกด้วยท่าทางค่ะ
อ๋อโอเคไหนร้องเพลงหน่อยโชว์เพลงหน่อยค่ะ
จะให้เกี่ยวกับ การแสดงออกการกล้าแสดงออกของเด็กนะคะ แล้วก็ การได้รับความเพลิดเพลิน
So we have here activities about reading and answering questions as well. And we have here also about jobs, in which the students are going to write and color this apple shape. That's all. Paste this one.
อ่าโอเค
So this is the story, like a short story, and they're going to answer some questions about the story.
อือฮึ อือฮึ อ่าโอเค สวัสดีค่ะอยู่ที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ อยู่ใต้ต้นจามจุรีค่ะ ลานจามจุรีของโรงเรียนบ้านสบกอนนะคะร่มเย็นค่ะ
ไหน
ตอนนี้ก็จะมีอีกหนึ่งฐานนะคะ ที่เด็กๆมาทำกิจกรรมกับคุณครูที่นี่ ดูสิคะเด็กๆกำลังส่งผลงานให้กับคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะเด็กๆ
ฐานนี้ชื่อฐานอะไรคะ
ค่ะภาษาจีนค่ะ
อ่านภาษาจีนทำอะไรคะให้
ทำระบายสีหน้ากากงิ้วค่ะ
เด็ก ไหนหน้ากากงิ้วโอเค
โชว์หน่อย
โอเค ไหนเด็กๆทำ
โรงเรียนเก็บของ
ว้าวสวยจัง หน้ากากผีเหรอ ฐานศิลปะด้วยนี่ไปฐานศิลปะ
ที่ฐานศิลปะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะ
หนูจากไหนหนูทำอะไรคะเป็นลิงจ๋อโชว์ผลงานหน่อยค่ะ ลิงจ๋อเหรอคะโอเค
เป็นฐานของงานศิลปะนะคะ เห็นเด็กๆออกมาจากห้องศิลปะ เจอคุณครูประจำฐานแล้วค่ะ คุยกับคุณครูหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ฐานอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ฐานศิลปะค่ะ
มีทำอะไรบ้างคะ
มีจะให้เด็กๆทำงานศิลปะจากกระดาษค่ะ ของชิ้นนะคะ จะมีรูป เต่าแล้วก็มีลิง
รูปเต่าทำอะไร อ๋อ ลิงหางยาวกับรูปเต่า
ค่ะ
ให้เด็กระบายสีใช่ปะ
ค่ะ จะให้เด็กๆระบายสีค่ะ แล้วก็ตัดมาประกอบเป็นชิ้นงาน
เด็กเอาสีมาเองหรือว่าเรามีให้คะ
เราเตรียมให้
อ๋อ โอเค
แบบนี้เด็กจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง
อาจจะได้ฝึกสมาธิจากงานศิลปะค่ะ แล้วก็จะได้ชิ้นงานที่จะไม่เหมือนการเรียนศิลปะทั่วไป เพราะว่าจะได้ชิ้นงานที่สามารถเป็นสามมิติได้
สามมิติเลย โอเค อ่ะ
เรียนอ่ะมันจะได้ตัวสีนะคะ
รูปอะไรคะ
รูปเต่าค่ะ
รูปเต่า โอเค
รูปเต่าน่ารักค่ะ
หนูไปรถโมบายเป็นยังไง สนุกไหมสนุกไหม
สนุกค่ะ
มันยังไง มันเป็นยังไงลูก มันเป็นยังไง
ค่ะ
โอ้ หนูได้อ่านหนังสือไหม
อันนี้คือ
เออ อ่านได้ไหมล่ะ อ่านเป็นไหมคะ
ไม่ค่ะ
จริงเหรอ เมื่อกี้ใครอ่านหนังสืออะไรบอกครูได้มั่ง หนังสืออะไรนะ
หนูอ่านหนูนิดกลัวผีค่ะ
อุ้ยกลัวผี อันนี้หนูอ่านอะไรเมื่อกี้ หนูอ่านอะไรคะ
หนูอ่านนิทานเรื่อง กุ้งกิ้งท้องผูกค่ะ
อุ้ยกุงกิ่งท้องผูก ทำไมเขาท้องผูกล่ะ
เขาไม่กินผักผลไม้ค่ะ
เขากินอะไรเหรอคะ
เขากินแต่ขนมหวานค่ะ
อุ้ย แล้วเขาแก้ยังไง ต้องกินอะไร ถึงจะไม่
เขาต้องกินผักเขาอึไม่ออกค่ะ
<laughs> หน่อยสิคะ
กุ้งกิ่งเรื่องฟันผุ
กุ้งกิ่งฟันผุทำไมกุ้งกิ่งฟันผุคะ
เพราะว่ากุ้งกิ่งกินลูกอม
อืม
เราจะเข้าไปห้องสมุดของเรียนบ้านสบกรนะคะ หลังจากที่เราปรับปรุงด้านกายภาพแล้วนะคะ มาดูซิว่าเขาจัดกิจกรรมอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
คุณครูพอดีเลย
สวัสดีค่ะ ฐานนี้ก็เป็นฐานเกี่ยวกับภาษาพาเพลินนะคะ ก็เป็นอักษรสามหมู่ค่ะ กลุ่มอักษรสูงกลางต่ำค่ะ เด็กๆก็จะได้
ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ระบายสีค่ะระบายสีตัวอักษรที่อยู่ในกลุ่ม
ไหน อ๋อ
อักษรแต่ละกลุ่มค่ะ
อืม ระบายสี
นั่งดีๆ อาจจะโบคะนั่งดีๆค่ะ
ระบายสี สีเขียวคืออักษรอะไรลูก
สีเขียวคืออักษรกลางค่ะ
กลาง สูงไหม
อักษรกลางค่ะ
เออ เสียงกลางเหรอคะ
ค่ะ
โอเค เหลืองคืออักษรอะไรคะ
สีเหลืองเป็นอักษรสูงค่ะ
โอเค อ๋อ มันมีคำ
ค่ะ
สั่งอยู่นี่ใช่ไหม
ค่ะก็ในเมื่อโรงเรียนบ้านสบกอนได้มีการปรับปรุงด้านกายภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาติดตามเรื่องข ของการจัดกิจกรรมรักการอ่านให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ถือโอกาสมอบป้ายนี้ให้เลยค่ะ Active Library นะคะ
ครับหลังจากที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหน้าเขต 2 ได้มีโครงการในการปรับปรุงพัฒนาห้องสมุดนะครับของโรงเรียนบ้านสบกอนของเรา ก็หลังจากผลการพัฒนาโดยทีมท่านศึกษานิเทศรวมถึงท่าน คุณครูที่รับผิดชอบในเรื่องของงานห้องสมุดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหน้าเขต 2 ก็พบว่านักเรียนนะครับ ใช้เข้าใช้ห้องสมุดมากขึ้นนะครับนักเรียนใช้เวลาว่าง เข้าใช้บริการทุกชั้นเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงพักกลางวันนะครับก็ถือว่ากิจกรรมนี้ได้เป็นการส่งเสริมการอ่านของนักเรียนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในเรื่องของด้านกายภาพนะครับของห้องสมุดทำให้ห้องสมุดน่าใช้น่าอยู่นะครับทำให้ เกิดผล ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนได้เป็นอย่างดีครับผม